การันตีชีวิตพิชิตดวงชะตากับผมอาจารย์ผู้คชสารครับดวงของคุณประจำวันที่ 17 มีนาคมนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ครับถือว่ามีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับลาภลอยครับลาภลอยจุดนี้อาจจะมาเป็นในเรื่องเกี่ยวกับการเงินอาจจะมีลาภลอยนะฮะในเรื่องเกี่ยวกับการกินการอยู่นะฮะมีคนเลี้ยงข้าวนะดูหนังฟังเพลงถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ คนที่เกิดนะฮะวันจันทร์ครับถือว่าวันนี้นะฮะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวเดินทางครับใครก็ตามที่รู้สึกว่าอึดอัดทุกข์ใจไม่ได้ดังใจนะฮะกับสิ่งที่หวังในช่วงที่ผ่านมาใช้วันนี้ในเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงการเดินทางพักผ่อนหย่อนใจเมื่อใดก็กลับมานะทำงานทำธุรกิจก็จะเป็นมงคลต่อดวงของคุณเองในช่วงนี้นะครับ คนที่เกิดวันอังคารครับวันนี้นะฮะมีเหตุที่จะต้องโดนหลอกลวงนะฮะหลอกจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะหลอกจากการที่โดนบุคคลอื่นหลอกบางอย่างบางประการนะฮะหรือมีเหตุที่ไปเจอเรื่องที่เป็นปัญหานะและตัวเองอาจจะต้องซวยไปด้วยนี่คือสิ่งที่ต้องระวังไว้ให้ดีๆนิดนึงในรอบวันนี้นะครับคนที่เกิดวันพุธครับถือว่าวันนี้นะฮะได้รับชัยชนะครับปัญหาอะไรก็ตามทีที่ก่อเกิดก่อนหน้าสามารถที่จะคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นในรอบวันนี้เรื่องเงินเรื่องงานถือว่ามีมุมที่จะประสบผลสำเร็จครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับต้องระวังไว้นะฮะในเรื่องเกี่ยวข้องอุบัติเหตุเพศภัยนะครับเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการเดินทางใกล้ไกลนะฮะต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับต้องพึงระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวกับการพูดคุยที่ไม่ลงเนื้อลงตัวซึ่งกันและกันระวังไว้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับปากเสียงการกระทบกระทั่งที่รุนแรงนะฮะอาจจะก่อเกิดกลายเป็นปัญหาบานปลายใหญ่โตได้นะครับคนที่เกิดวันเสาร์นะฮะวันนี้นะฮะจะหยิบจับอะไรก็ก่อเกิดในเรื่องเกี่ยวข้องกับรายได้ผลประโยชน์ที่ดีครับใช้วันนี้ในเรื่องเกี่ยวกับการติดต่อเจรจาจะประสบผลสำเร็จครับ